อ่า แกะของขวัญของหัวหน้าแล้ว
แม่ขอดูหน่อย ไม่ต้องใส่ก็ได้ฮะ โอ้โหครู
อืม
ครูสายสีทองหนูขอสายสีทองหน่อย
อยู่ที่การตัดสินใจของหัวหน้าว่าจะให้ไหม
โอ้ my god
ลุ้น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 
ขนมอะไรอ่ะ
คุกกี้
คุกกี้ อยาก
เอ้ยอาจจะมีอาจจะมีอะไรอย่างบางอย่างในกล่องคุกกี้ก็ได้
ได้ว่าวัน
อันนั้นเลยว่ะ
วันวันวันไหนยังอยู่ข้างใน
โอ้ยปีใหม่อันจ๋า
เก็บไว้ค่ะ ให้ปีใหม่ ปีใหม่ไม่สบายเราก็เก็บไว้ให้เขา
ปีใหม่เขาไม่ได้สบาย
ปีใหม่ที่ไหนอ่ะ
ครูปีใหม่เขาไม่ได้สบาย
โอเค โอเค
คุกกี้แล้วก็ผ้า
โอ้
แล้ว
ลองใส่หมวกสิ ใส่หมวกสิ
บอกแล้วมันมีอยู่ข้างใน
เอาเว้นเขา
บอกแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วออกได้หมวก
กระเบลสิงกระเบล บอกแล้วไปยันกล่อง
น้องวาขอเนี่ยฉันก็ได้เหมือนกัน
เออมาได้ที
ยังตัวของ
ว้าว ได้เยอะอะได้เยอะหลายอย่างเลย
แล้วก็นี้
เอ้ย
กบเรา
มันเก่าเลย
กบเหลาเหรอหรือว่าอะไร
ไม่เอาไว้ครูเราโชคดีอ่ะหนูอยากเป็นหัวหน้าห้องบ้าง
อะไร
อะไรนะ
หนูอยากเป็นหัวหน้าห้อง
หนูอยากเป็นหัวหน้าห้อง
หนูก็อยากเป็น หนูอยากได้หมวกอ่ะ
<laughs> อยากได้หมวก
หนูอยากได้ ของเล่นของกิน
อ่ะปรบมือให้ละอองหน่อย
ตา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 
อืม ไม่มือไม่มีมือให้ให้ปรบแล้วเพราะว่ามือเต็มไปด้วยขนมใช่ไหม
ใช่ดูสิ
อืม
หนูโชคดีกว่าเราออกอีก
อืม หนูโชคดีกว่าละอองอีกเหรอ โอเค มีการแบ่งปันให้ห้องอื่นด้วยค่ะ
อร่อยไหมเธอยังไม่